พอเจอหน้าก็รู้ว่า คุณครู เคยสอนหนูตั้งแต่อยู่ป.1จากนั้นมาไม่เคยพบหน้าสักครั้งหนึ่ง จนมาถึง10 กว่าปีที่ผ่านไป พอเจอหน้าก็รู้ว่า อาจารย์ จากกันนานแต่ก็ยังจำได้ บ้านเดิมอยู่อุดรแดนไกล พอพ่อจากไปก็ย้ายไปอยู่สารคาม ตามคุณแม่ คุณแม่ไปเรียนลำนำเพิ่น ตกเวลาก็เนิ่นนานแล้ว ตอนนี้ ลืมแล้วติที่เว้าหยอกกับหนู ว่าคุณครูสิไปขอ ตั้งแต่เรียนดอกข้าวคุณ มาแล่นไวแท้รถ สิบ่ตำอีสันติค่ะ แท็กซี่ แบบว่า ลักษณะเพิ่นฟ้าวไปเฮ็ดเวียกนะ เฮาก็ฟ้าว เขาก็ฟ้าว แล่นมา แล่นมา ดวงมันสุด รถตำแอวหักแค่ใด <laughs> ก็คิดย้านไปทั่วแหละเนาะ ไผสิไปฮู้เนาะ ความตายนั้นนำฮอยสู่บาดย่าง ตื่นมาเช้าเห็นหน้าจั่งว่ายังก็มีเด้เนาะ ก็ต้องระวังไว้ก่อนละว่า บ่ทันอยากตายเนาะ ต่อสู้เพื่อความอยู่รอด เฮ็ดเวียกงอกๆ ปานนี้ ย่างออกมาคราวเดียว รถตำตายบัดนี้แหม ห่วยว่ะ ตัว สวัสดีค่ะ สาวตุ้ม ว่าซั่น โค้ชพี่ไก่ว่า เลิฟหนึ่งฟังอยู่นะคะ หัวใจประคับประคอง หัวใจมีพลัง สวัสดีค่ะ โค้ชพี่ไก่ สาวตุ้มก็จะไปทำงาน วันนี้อากาศไม่หนาวมากแล้ว อากาศอุ่นขึ้น แต่ว่าก็ยังหนาวอยู่ แต่ไม่ถึงกับแบบลักษณะติดลบมากมาย วันนี้แค่ -1 ก็พอไหวนะ ก็มายืนรอรถเมล์ รถก็ยังไม่มา หายหน้าไป 2-3 วันเนาะ สาวตุ้มไม่ได้ขึ้นไลฟ์ตอนเช้า เพราะว่าสาวตุ้มหยุดเสาร์อาทิตย์ ถ้าวันหยุดสาวตุ้มก็มีงาน มีการมีอะไรทำแบบลักษณะงานบ้านงานช่องก็ไม่อยากรบกวนตัวเองเนาะเดี๋ยวงานไม่เสร็จ จะมามัวพะวักพะวงอยู่แต่กับ YouTube ก็ไม่ได้เนาะงานประจำเราก็มีงานบ้าน ซักผ้ารีดผ้าถูบ้านทำกับข้าวไว้เป็นอาทิตย์ เดินหนีมาแอบตรงที่เดิมนี่อีกแล้วเมื่อกี้นี่ยืนอยู่ป้ายรถเมล์ ทีนี้ผู้ชายคนนั้น มาแล้วมาสูบบุหรี่สาวตุ้มไม่ชอบกลิ่นบุหรี่ สาวตุ้มก็เลยต้องหนีแล้วเราไม่ชอบอะไรแล้วก็หนี จากตรงนั้นเนาะ นะคะหนีมาอยู่คนเดียวต่างหากสวัสดี12ล้านดวงใจเด้อนะคะผู้ใดเข้ามา ขณะนี้สาวตุ้มไลฟ์สดจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่ป้ายรถเมล์เนาะสิไปเฮ็ดเวียกเนาะ จากอีสานบ้านเกิดเมืองนอนพู้นแล้ว มาเล่นละครบทชีวิตหนัก จากบ้านนอกมา นี่แหละเหลืออยู่5คน ซุ่มปอบเว้นตะไล คันว่าเป็นดวงตา ล่มบนล่มใต้ของพี่ YouTube ก็อยู่หน่อยพะโล คันว่าเป็นพี่น้องเฮากะ ใจจืดใจดำเนาะบ่ทักบ่ทาย สแลบเข้ามากะสแลบออกไป แต่ว่าจั่งใดก็ขอบคุณคือเก่าหั่นล่ะ นะคะ นั่งรถทัวร์ หัวใจหวั่นไหวลอยล่อง พี่มาตามหาน้อง ชื่อสมปองที่อยู่สันทรายไลฟ์ไปนานค่ะโค้ชพี่ไก่พี่น้องจ๋า สาวตุ้มไลฟ์บ่หึงมายืนถ่ารถเมล์ซื่อๆทักทายวันจันทร์วันนี้วันทำงานนะคะ Mother for Mother Farmer น้องวันนี้เพิ่งจับโทรศัพท์จ๊ะเอ๊พอดีเลยว่าสันสวัสดีน้องสาว จอยเนาะวันนี้เพิ่งจับโทรศัพท์จ๊ะเอ๊พอดีเลยว่าสันเขียนซ้ำเนาะ จ๊ะเอ๊สวัสดีค่ะน้องจ๋าสาวตุ้มมาถ่ายรถเมล์จะไปทำงาน คือเก่าเจ้าประจำมาว่านนี่ฮอปอเปียะธุรกิจ100 ล้าน business ส่วนตัว มีออเดอร์มา200เฮ็ดอยู่2มื้อจังแล้ว เอาคือเฮ็ดถึงแท้ ก็ล้างผักล้างหญ้าให้มันสะเด็ดน้ำเนาะ ก็เล่นโทรศัพท์ไปแหน่เฮ็ดเวียกบ้านไปแหน่ถูเรือนซักผ้า เว้านำพี่น้องป้องปายทางบ้านเฮาก็ผู้ละ 3-4 ชั่วโมงก็เบิดเวลาค่ำพู้นตี 1กว่าๆจั่งได้อาบน้ำตี 1ของวันเสาร์เนาะ จั่งได้ตื่นขึ้นจั่งได้มาอาบน้ำน้องจอยเองว่าซั่น น้องจอย น้องจอยนะคะ วินัยบุตรเสนนะคะ แม่นผู้ใดน้อวินัยบุตรเสนนี่ คือมีความสุขแท้ กั้งกันอยู่ อาบแดดเซ้ยนะคะ ขอบคุณวินัย หนาวบ่พี่ว่าซั่น หนาว -1 อีหล่า พอทนอยู่ บ่ปานใด บ่คืออาทิตย์วังหนึ่งหั่น อาทิตย์วังหนึ่งหั่น -12 -8 ต่ำสุด -12 เทิงลม เทิงฝน เทิงหิมะ คือจั่งเฮาเปิดพัดลมใส่น้ำแข็งมันปลิวมาใส่เฮานี่ โอ้ย หนาวสะบั้นสั่นหัวใจ ย่างหลาย ขาสะบั้น ขาปั่นไปบ่เป็นแหละ มื้อนี้คือโอเคอยู่นะคะ เคนหลงสวัสดีครับเอื้อยที่นั่น ที่เก่าเวลาเดิม ธุรกิจพันล้านดีๆ เอ้ย เขาสั่งมาเนาะ 100 ตอนเนาะ ตอนที่แรกว่าสิไปขึ้นเขาเด้ ห้อยเอาเงินก็ถ้าคุบเงินจักบาทกันนะว่าซั่น เงินมาแบบว่าลักษณะเงินบ่ต้องเสียภาษีนะ ส่งใส่มือกัน ธุรกิจเทาๆ นี่ล่ะ ก็เลยคุบเอาเงิน 100 ขึ้นราคาจาก 2 บาทเป็น 2 บาท 50 ปีใหม่แล้วว่าซั่น ก็เลยแจ้งประกาศลูกค้าที่รักทุกท่าน 2 บาท 50 แล้วนะหนึ่งตอนว่าซั่น สวัสดีค่ะ คุณปรัชนีนะคะ คุณปรัชนีเข้ามาบ่ อ้ำกิติคุณ คุณเอื้อ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีพี่วินัยไกรบุตรว่าซั่น อ้ายวินัย อ้ายวินัยบุตรเสน <laughs> อ้ายวินัยไกรบุตร อ้ายวินัยแล้วตายไปแล้วนะคะ สวัสดีจ้าสาวตุ้มว่าซั่น สาวผู้ทอน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณปรัชนีนะคะ คุณเอื้อสวัสดีจ้านะคะ อ้ายเคนจ้าว่าซั่นนะคะ อีก 1 นาทีทักทายเข้ามาเด้อ บ่ซั่นมันสิเสียเวลาเด้ บ่ซั่นเบิดเวลา สาวตุ้มนี่มีเวลาได้ยามมื้อเช้านี่ เวลาอันมีค่าจะไปทำงานแล้ว <laughs> นะคะ สวัสดีค่ะ คุณพี่สาวตุ้มนะคะ จากแม่น้องท็อปนะคะ สวัสดีค่ะน้องข้าวแช่เนาะ มาในวันนี้มาในนามน้องข้าวแช่เนาะ ปกติก็สิมาในนามคุณลาลาเนาะ มื้อนี้มาในนามคุณข้าวแช่ ไปไสมื้อนี้สาวตุ้มว่าซั่น สาวตุ้มสิไปทำงานตั๋วคำแพง มื้อนี้สิไปทำงาน หยุดเสาร์อาทิตย์ 2 วัน ทำปอเปี๊ยะขาย ได้เงิน 6,000 บาทบ้านเฮานะคะ สวัสดีค่ะ คุณลาลาแม่นบ่ คุณน้องจอย สวัสดีน้องท็อปเนาะ เคนดงสบายดีครับแม่ท็อปว่าซั่นนะคะ แม่น้องท็อปสวัสดีค่ะ จากน้องสาวผู้ทอนเนาะ ขอบคุณปัสนีก็สวัสดีสาวผู้ทอนด้วยเช่นเดียวกัน น้องจอยก็สวัสดีรอบบ้านนะคะ ส่งกำลังใจจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ ด้วยนะคะ ข้าวแช่สวัสดีค่ะ สาวผู้ทอนก็สวัสดีข้าวแช่ ข้าวแช่ก็สวัสดีสาวผู้ทอน ค่ะ สิสันตัวเนาะ สั้นๆ แต่ได้ใจความ วันนี้ไปทำงานนะจ๊ะ <laughs> ส่งรอยยิ้มวันจันทร์ให้สำหรับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะแม่ลูกสี่นะคะ คุณเอื้อก็สวัสดีคุณข้าวแช่ วันนี้สาวตุ้มก็จะขอลาไปแล้วเด้ สิไปทำงานได้บ้าน สวัสดีค่ะคุณแม่เอื้อนะคะ ขอบคุณกำลังใจ พี่น้องป้องปายทั้งหลายแหล่เนาะ ก็สิมอดโทรศัพท์ได้บัดนี้เพราะว่ารถเมล์มันสิมาเฮาสิไปเว้าจวดจวดอยู่พุ่นมันบ่ได้เนาะไปทำงานหยังคือมืดอยู่ เอามันบ่ทันแจ้งคำแพง แต่ว่ามันฮอดเวลาแล้ว ถึงเวลาจะต้องไปแล้วมันไม่แจ้งก็ต้องไปใต้ตะเกียงเจ้าพายุไปดีแต่บ้านเฮาก็ยังไปไต่เห็ดนั่นเด้ ไปเอาละเท่านี้ละ รถสิมาแล้วคนมาเต็มหนึ่งคนแนมเบิ่ง บ๊ายบายนะคะสำหรับไลฟ์นี้สาวตุ้มขอลาไปแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้า <laughs>